เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะว่าขณะที่เขาออกมาจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะก็ได้ขับรถมาจอดติดไฟแดงอยู่ที่บริเวณแยกประตูน้ำค่ะถนนราชดำริติดกับโรงแรมโนโวเทลนะคะซึ่งขณะจอดติดไฟแดงอยู่นะคะก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นค่ะเสียงดังขึ้นหนึ่งครั้งแล้วก็มีไฟลุกขึ้นที่บริเวณด้านหน้ารถนะคะทำให้รถยนต์นั้นได้รับความเสียหายทั้งหมด3คันค่ะก็คือมีรถยนต์Honda Freed นะคะซึ่งจอดอยู่บริเวณคันหน้าของคุณพัฒสนนะคะคุณพัฒสนก็คือขับรถ Honda City นะคะตามหลังมาค่ะและคันข้างๆก็คือเป็น Toyota Camry ซึ่งจอดอยู่ด้านข้างก็ได้รับความเสียหายเช่นกันนะคะแต่ว่าคนที่อยู่ภายในรถนั้นไม่ได้รับความไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะขณะที่ห่างจากรถยนต์ได้ไป โตโยต้าแคมรี่นะคะซึ่งจอดอยู่บริเวณเลนที่2อะค่ะถัดมาประมาณ2เลนก็พบกระเดื่องนะคะซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่สามารถระบุได้ค่ะว่าระเบิดที่กระเดื่องที่พบนั้นเป็นระเบิดชนิดอะไรนะคะเพราะยังรอในส่วนของ EOD เข้ามาตรวจสอบค่ะ เบื้องต้นนั้นผู้บาดเจ็บมีทั้งหมด3คนนะคะคือคุณบุญเสงบุตรดีนะคะอายุ53ปีค่ะได้รับบาดเจ็บบริเวณขาขวาคุณแตงอ่อนอุปนันท์นะคะอายุ46ปีได้รับบาดเจ็บบริเวณด้านคอขวาค่ะแล้วก็คุณอาทิตย์มั่นมีนะคะอายุ31ปีได้รับบาดเจ็บที่บริเวณขาซ้ายค่ะซึ่งผู้ที่รับบาดเจ็บนั้นไม่ใช่คนที่นั่งอยู่ในรถนะคะแต่เป็นประชาชนที่เดินข้ามถนนอยู่พอดีค่ะทำให้โดนสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะซึ่งณขณะนี้ในพื้นที่นะคะมีทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจซึ่งเข้ามาตรวจสอบค่ะและขณะนี้คงต้องรอในส่วนของ EOD เข้ามาตรวจสอบเพื่อตรวจดูว่าระเบิด